สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมดร.พีท พีรภัทร ฝอยทองนะครับ เราอยู่กันในรายการ Q and A รายการที่จะมาตอบปัญหาทุกข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการเงินนะครับสำหรับคำถามวันนี้มาจากคุณพีครับ คุณพีเนี่ยมีคำถามว่าถ้าเขาเนี่ยนะครับต้องการลงทุนนะแต่เบิร์นว่าไปเห็นว่าการลงทุนในกองทุน RMF นะครับหรือกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพเนี่ยนะครับค่าธรรมเนียมถูกกว่าเออแล้วเขาก็เลยอยากจะลงทุนตรงนี้เนี่ยโดยตั้งใจจะลงทุนไป ยี่สิบ ปีนะโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเอามาลดหย่อนภาษีแต่ต้องการลงทุนระยะยาวแบบนี้สามารถทำได้หรือไม่ เออน่าสนใจครับถือว่าคุณพีเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจนะการลงทุนเราไม่ได้ดูแต่แค่ผลตอบแทนนะเรายังดูในส่วนของค่าธรรมเนียมที่เราต้องจ่ายให้กับกองทุนต่างๆด้วยนะครับกองทุนรวมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจหลักการก่อนก็คือว่าคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมลงทุนกันตั้งเป็นกองทุนนะครับให้บริษัทจัดการเนี่ยไปลงทุนเพราะฉะนั้นบริษัทจัดการเนี่ยเขาก็คิดค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับเพื่อเอาไปบริหารจัดการการลงทุนต่างๆอ่าอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยมันก็มีทั้งถูกมันมีทั้งแพงนะครับบางทีเนี่ยลงทุนในตราสารประเภทเดียวกันเช่นลงทุนในตราสารหุ้นนะครับลงทุนในหุ้นตราสารทุนเนี่ยเหมือนกันเลย แต่หลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมถ้าเป็นกองทุนรวมปกติค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับถึงแพงกว่ากองทุนรวมที่เป็นพวกลดหย่อนภาษีเอออันนี้เราต้องเข้าใจหลักการก่อนนะครับหลักการของมันก็คือว่าที่เขาลดค่าธรรมเนียมให้กับคนที่ลงทุนในไม่ว่าจะเป็นพวก RMF เอส เอส เอฟ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยนะครับเขาลดหย่อนให้ได้เพราะว่าคุณเนี่ยนะครับต้องอยู่ติดกับเขาไปอีกหลายปี ก็คือไม่ใช่ว่าคุณซื้อวันนี้พรุ่งนี้คุณถอนซื้อวันนี้ปีหน้าคุณถอนถูกไหมคุณเนี่ยต้องอยู่กับเขาจะเป็นสิบหรือสิบปีหรือห้าสิบห้าปีถ้าเป็น RMF อย่างนี้เนี่ยนะครับมันต้องอยู่ระยะยาวดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยจูงใจโดยการลดค่าธรรมเนียมให้นะครับเพราะยังไงเนี่ยเขาก็จะได้ค่าธรรมเนียมการจัดการไปตลอดระยะเวลาที่คุณอยู่กับเขาอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยในส่วนของค่าธรรมเนียมแรกเข้าหรือ front end fee อะไรต่างๆเนี่ยเขาสามารถลดให้คุณได้อยู่แล้วอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเขาถึงลดให้ได้ ทีนี้คำถามถัดมาว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะไปลงทุนในกองทุน RMF เนี่ยนะครับโดยที่ไม่ได้เอาไปใช้ในการลดหย่อนภาษีนะแต่เอาไปใช้เพื่อการเกษียณสามารถทำได้ไหมคำตอบสามารถทำได้ครับ แต่อันนี้แต่สำคัญนะ กองทุน RMF เนี่ยนะครับแตกต่างจากกองทุนปกติกองทุนรวมปกติเนี่ยนะครับ เวลาคุณซื้อ แล้วคุณขายสมมติซื้อในราคาหน่วยเนี่ยสิบบาทพอไปขายสิบเอ็ดบาทเนี่ยนะครับมีกำไรเนี่ยหน่วยละหนึ่งบาทเนี่ยนะครับคุณได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี แต่ถ้าเป็นพวกกองทุน RMF นะครับแล้วคุณไม่ได้ใช้ตามสิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะครับไม่ได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเวลาคุณขายครับ ไอ้ส่วนต่างของผลกำไรอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเงินได้ที่คุณจะต้องนำไปเสียภาษีด้วย โอ้โหสมมติคุณซื้อวันซื้อวันนี้เนี่ยนะครับหน่วยละสิบบาทนะซื้อไปแสนหน่วย แล้วถือไปยี่สิบปีนะครับปรากฏว่ายี่สิบปีเนี่ยจากหน่วยละสิบบาทเนี่ยโอ้โหมันขึ้นไปเป็นหน่วยละยี่สิบ เพราะว่าคุณได้กำไรต่อหน่วยเนี่ยนะครับสิบบาทต่อหน่วยคุณมีแสนหน่วยโอ้โหกำไรเป็นล้านเสียภาษีตอนที่คุณขายเนี่ยเยอะมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าทำได้ไหมตอบคือทำได้แต่ถามว่าผมแนะนำไหมผมไม่แนะนำครับกองทุน RMF ใช้เพื่อการลดหย่อนภาษีคุณก็เอาไปใช้เพื่อประโยชน์ตรงนั้นดีกว่านะครับไม่ควรจะเห็นแก่ค่าธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆแล้วคุณมาใช้ผิดประเภทนะเพราะอย่างนั้นเนี่ยคุณจะไม่รับการยกเว้นแต่ถ้าคุณลงทุนในกองทุนรวมแล้วก็ไปขายตอนที่คุณเกษียณเนี่ยนะครับคุณได้รับการยกเว้นภาษีเพราะฉะนั้นไปเลือกดูแบบนั้นเนี่ยจะดีกว่าครับอย่าไปมองว่าประหยัดเล็กๆน้อยๆแต่อีกยี่สิบปีข้างหน้าคุณมาเจอภาษีก้อนใหญ่อันนี้ก็ไม่ดีครับเพราะฉะนั้นกองทุนรวม RMF สามารถลงทุนได้แต่ไม่แนะนำถ้าคุณไม่ได้ใช้ลดหย่อนภาษีคุณควรจะเอามาใช้ในการลดหย่อนภาษีเท่านั้นครับ